นะครับผู้ใดที่ได้ยินถ้อยคำของพระองค์และประพฤติตาม อย่าลืมถ้อยคำของพระเจ้ามันคือพระวจนะที่ถูกสำแดงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงพระวจนะในยุคไหนยุคพันธสัญญาเดิมหรือในยุคนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในยุคพันธสัญญาใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสำแดงพระวจนะ เพื่อจะปลดปล่อยหัวใจของพระเยซูคริสต์ผ่านทางพระวจนะตอนนั้นดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสำแดง พระวจนะที่เป็นเหมือนพันธสัญญาใหม่อยู่ในวิถีใหม่อยู่ในยุคปัจจุบันคือยุคแห่งพระคุณให้กับเราดังนั้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงสิ่งเหล่านี้ ให้กับเราและเราก็เชื่อฟังถ้อยคำเหล่านั้นมันก็เปรียบเหมือนคนที่สร้างบ้านไว้บนศิลาความแข็งแรงไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้านแต่ความแข็งแรงอยู่ที่ศิลาที่อยู่ใต้ดินต่างหากและวันนี้ศิลานั้นคือพระเยซูคริสต์ ศิลานั้นคือพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่แข็งแรงพระองค์เป็นพระเจ้าที่เป็นเหมือนพระศิลาที่มั่นคงไม่หวั่นไหวดังนั้นถ้าเราหยั่งรากลงไปในความจริงเรื่องพระเยซูคริสต์เอารากฐานเก่า ตอหม้อเก่าออกเช่นการมันหมายถึงอะไรตอหม้อเก่าการอยู่เพื่อตัวเองการอยู่เพื่อความร่ำรวยการอยู่เพื่ออยากจะมีนู่นมีนี่มีนั่นนั่นคือรากฐานของชีวิตในมนุษย์ปัจจุบันนี้ ถูกไหมครับเราทำงานก็อยากจะมีเงินมีเงินก็ซื้อของใช้จ่ายแล้วก็สะสมไว้สำหรับครอบครัว อะไรเป็นรากฐานของชีวิตมันจะกำหนดวิถีของท่านให้เดินไปแบบนั้น ถ้ารากฐานเราต้องการเงิน เรารักเงิน แม้เราเป็นคริสเตียนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราจะทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองบนรากฐานนั่นแหละ มันจะเหมือนเราแสวงหาสิ่งต่างแล้วมาก่อบนรากฐานนั้นน่ะ